อย่าเรียกผักด่างขมมาใส่หยังอันนี้ใส่ต้มนี่บ่
จ้า จ้า
ใส่ออม
ใส่อ้อมเนาะ
เสอ้อมเสอ้อม
อ้อมไม่ละงำแล้วบ่เนาะ
ออมแมงละงำ
แม่แม่ละงามแม่นแม่นแม่น
ใส่มันสิบ่ขมบ่นี่
บุขมใส่เนื้อ
บ่ได้แซ่บเนาะ
มันพอดีแซ่บ
ผักด่างขมนี่เนาะเอิ้นเนาะ
ผักด่างขมอันเฮาเอิ้น
ใส่แกงปลาข้อแซ่บไหมเนาะ มากินข้าวหน้าครับนี่โควิดมานี่นี่
มีโควิด
คือน้องรถเฮานี่เนาะ
มาเฝ้าหน้าปังครับนี่เอาน้ำเข้าหน้านะหน้าปัง เข้าลังใหญ่ลังงอก มาเฝ้าให้เฝ้าหน้าครับทั้งแกงอ่อมแม่ละงำทั้งปิ้งปลาข้อน้อยแล้วก็ต้มเป็ดเอี้ยนครับนี่ นี่ครับ ปลาไหลครับเอี้ยนนั่นนี่ครับนี่ นี่ยังปิ้งวะ
อันนี้ปิ้ง
ปิ้งปิ้งปลาข้อ
ยังว่าเห็ดอีกรุ่นหนึ่งสุดหนึ่ง
พี่น้องครับแนวกินมานี่ครับ
สุดนี่เห็ดย่อมย่อมไว้
วันนี้มากินข้าวหน้ากับอีแม่ครับกับยาเรียบครับ มาเบิ่งนาครับนี่นาปังครับกำลัง กำลังปิ่นก้ากำลังขึ้นครับนี่ มดยำผ่านยำนายังมียำนาอีกเนาะแม่เนาะ
ปีเลย
นี่ครับวิทย์หน้าปีหน้าปังโต้ครับพี่น้องคุณนะทีมงานเซียนหาอยู่หากินกำลังไปใส่ทุกอย่างทั้งปลายนาคุณ พี่น้องครับ แนวใส่ต้มเปียดปลาไหลครับนี่ไอ้คำจัดที่สุดกินได้มานี่
ไอ้สมใจ
ไปแล้วไอ้ก็ไปแล้วเอียนเจ้าหาพี่ลึกแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> แม่ก๊อกมาวู้เสื้อเสื้อเสื้อ
ข้างหน้าครับแนวกินบ้านเฮาครับ เอาลงเลยลงเลยนี่ หม้อเดือดแล้วนี่
หม้อเดือดละ
ยายโม่ได้มาเลยเจ้า
ขาย
เอาลงนี่ครับต้มเปียดพี่น้องใส่มันตัวได้ต้มเปียดนี่
ไม่ตูบ่ เล่แล้วบ่
โบเลียได้เอาใส่มันเลย นี่ครับหม้อเดือดขนาดนี้
ไข่นอกโอกาส
ครับต้มเอียนครับไม่ใส่เครื่องลายแห้งหอมเลยครับตัดข้าวนะนี่ พี่น้องนี่ มื้อนี้เขามากินต้มเป็ดครับต้มเป็ดนี่ต้มมะโตด้วยครับใส่นะนี่ ใส่ส้มมะแดงแซ่บผักเนาะ
แต่บอกมีมาแต่มีพักหนึ่งมาขามไม่เรียบมีในหน้ารถแม่
พี่น้องครับ ใส่แป้งนัวครับนี่
ฮัลโหลมาแล้วบอ
นี่ถ้าร่างพร้อมกันบ่
พี่น้องเอ้ย สูตรต้มเป็ดปลาไหลไอ้คำจันทร์ครับนี่
เออมาเดี๋ยวนี้แหละ
แนวกินบ้านๆครับ พี่น้องครับ กำลังเดือดครับ
อันรอบสองรอบสามอันส่วนต่างในบ่ได้จะเทื่อมีแต่ได้อัน อันไรละเท่านั้นล่ะอืมเห็นมันเห็นตลอดเลยเนาะ
ให้คิดนี่แหละเฮ็ด ค่อยหมานค่อยยังบันใช้ดอก ทางนาปีนาอย่างนั้นนะ
โอ้สองอย่างดีขนาด
ให้มัน พี่กายนี้เว้าเหี่ยวมา เรียกโผ
อันนี้เราอุดมสมบูรณ์เมืองกว่ามันใกล้นะ
ประมาณนี้
เห็นแล้ว เห็นแล้วค่อยอยู่นี่ตลอด
ต้องฮีนี่แหละ เดินไปน้ำมองนั่นแหละ
กอบ จังว่าไปแป๊บเดียวได้ละ
โอ้หมดแดงพี่น้องนี่
ไม่ไปสั่ง
หมดแดงจะต้มเป็ด กบใส่อ่อม แมงละงำ
ไอ้มันหันไหนก๊อฟ
บ่บ่ยาย
โอ้ขอเด้อคำมูใส่
เนี่ย
โอ้ยเพิ่นมีแนวต้มอยู่
ครับพี่น้องครับ สุกแล้วก็ดี
โอ้แม่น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 เอาเลยเอาเลยเขาเดียวว่า
หม้อเดือดขนาดนี้ มันแซ่บย้อนหมดแดงกับมะกอกขนาดนี้
พอลูกจะก้อยหอย
โอ้ยก้อยหอย
เดี๋ยวเลย ต้มเป็ดนี่ครับใส่มดแดงนะครับเพื่อมันสุกหมดนะครับ
หอย หน้า
มันจะดับคาวได้นะ
โอ้ยเขาว่าเอาเป็นดับ
แม่
มันบ่ดีเพราะว่า
มาด้วยครับมากินข้าวด้วยกันครับ
หน่อยแล้วก็ย่าม
ขึ้นบ่ได้
ตัวลมหนาว
ธรรมชาติบ้านเฮาเป็นเอ่ยตัวลมหนาวยอดแซ่บอีสานบ้านเฮาครับต้มเป็ดครับ
มันอยู่เงินนั่นแหละ
เอาต้มตัวนี้นะ
ต้มเป็ดปลาไหลครับ
โอ้แม่นเนาะแม่นแม่นพอดี
โอ้สิมา โอ้สิมา
กับ ไผ่สมา
โอ้เพิ่น เบ้าเตย
สู้มาก่อนนี่
แล้วเตยมาบ่มื้อนี้
ฮะ
สู้เลยบ่นี่
โอ้ฮะ
แต่มันเตะเขือกมัน
ยังเปื่อยหน่อยเนาะมันยังบ่ปานใดเนาะ
มันเปื่อย โอ้ยเตะแม่เกลือเจ้ามา
เหลือก็เลยว่า
เอาบัดนี้ครับอ้ายคำจันทร์น่าจะปรุงให้กินได้บัดนี้ครับ
เอ้ผ่าหง
แม่นบอก แม่นี่สิเอิ้นย่อ
ใส่เปียงนัวใส่ผงชูรสใส่ปลาแดกครับแนวแซ่บบ้านเฮาครับ
นี่ไผ
ทำห่าวก่อนเพิ่น
น้ำมันขักขนาดเลย
ลูกสาว
สุดเอา
มาพักค่อยกันนี่เด้อนี่
นี่แม่นี่ผักขอผักชีใส่น้ำนี่แซ่บนี่กินเจียวหัวโปกเนาะ
แม่น
แก้วหัวโปก
เจียวหัวโปก
เจียว
เพียบทำเพิ่นดาวของมาแล้วเพียบ มีโพดอู้เพียบอ่า
เอาเบียร์
ได้เวลาปรุงแล้วครับนี่
เอาน้ำส้มช้าขวดอยู่
ลูกเอาเบียร์
มาทำความ
เอาน้ำ
มาเพียบ
ปลาแดกเกลือผงชูรสครับใส่นะนี่เพื่อความนัวความแซ่บครับ
เอามาเลยมันเปียบ
อ่า
หอมมะกอก
เออกันนะน้ำ
อายุมันซื้อเครื่องไม้ใส่ไวแน่เนาะ
ให้น้ำมันคัก มันนัวใส่หยังก็แซ่บประกอบ
เดี๋ยว อายุสูงเงินหลาย
ค่อยก็หัวเนี่ยเขาว่าแล้ว เรียกอย่างกับป้าละเล่นน้ำเล่นน้อยแล้วรถไปซ่อนเอาอันเนี้ยเพียบ
นะ
ขาย
ทีมทีมเรา ขายอันเพื่อไทยนี่
อ่า
เออเลิกดีบ่ดีเขาซื้อบ่เหลียวเบิ่งซ้ำเข้ามา แน่นอน เขาว่าเป็นที่ความโตเขา
นะ
เขาซ้ำเขาเขาก็เลี้ยวแหละ เว้าอย่าง เออ เรื่องของงานไม่เสมอ เอาเงินใส่ซองให้ เออกินข้าวกินปลากันป้อน
อืม
ป้อน
อืม
ข้อหัวร้าบหารเนี่ยอายาพันนี
น้อยสิใส่หม้อน้อยบ่ตั้งหากบ่
เป็นเอา
ยังไม่อันนี้
ถ้าเลี้ยงอันนี้แม่สิอ้อมแม่ละงำ
ออมมันละงำไหมเนาะใส่เขียดน้ำเนาะใส่กบ
อ้อมแมงละงำใส่เขียดใส่กบ
ออมมันละงำใส่กบพี่น้องอยู่นี่ อีสานบ้านเฮาครับแนวกินแนวแซ่บนี่
อ้อมแมงละงำ ใส่แมงตักกะเต่า
จับมา
เฮ็ดข้าวคั่วใส่เนาะ
เอาห้าน้อย
มาให้มันเฮ็ดแน่มัน
อ้อมครบใส่แม่ละงำพี่น้องนี่แนวกินนะ มาเลยครับมากินกันครับยาเรียบกำลังสอบผักใส่ครับ
อ้อม
ผักรังโคผักหอมป้อมผักอีเลือดครับใส่
บัตร บัตร
เออผักหอมป้อมผักอี
น้ำกันเนี่ยแซ่บได้ครับ
โอ้
เลิศ
การตลาด
เครื่องใส่อ้อมหมดนะครับนี่
อืม
อยู่บ้าน
แก้ขมแก้ขม
นี่ครับ แมงตับเต่าเขียดขาค่ำพี่น้องเลยนี่ ใส่น้ำเดียวแซ่บได้นี่
เจ็บแต่แอกตะโอ
ใส่แอกเนาะ
ป่าบักป่า แล้ว
นี่
ป่าใดเนาะ
จำไม่พอดี
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
จะมาส่งฮะจะเสียบไรฮะ
<laughs>
<laughs>
เออนี่
อ๋อ
โอ้ยรถเขาที่ขายแล้ว เปลี่ยนรถใหม่
นี่
บีเอ็ม
นี่เป็นผักที่ส้มขี้ขมเด้ออันนี้
อันนี้เดี๋ยวสั่งตัดอ่ะ
มีเรียบร้อยเพราะว่าเขาซื้อมาคน บ่
อันนี้ข้าวคั่ว
ปล่อยก็เสร็จ
ใส่แล้วข้าวคั่วพอละ เผ็ดแล้วกัน
ขักได้ก็โอเค พอดีคักกันนี่ใส่รสนี่ ปิดท้ายมันใส่ผักกว่านี่
โอ้ครับ เผ็ดพอดี
เผ็ดพอดีเนาะรสชาติมาได้เลยบ่
หลายที่ได้ออกจากหลัง
อาหารอีสานบ้านนาครับ
เลิศผักขมผักบัวผักหอมเมียงใส่ให้หมด
แนวหากินยากนี่ เต็มหม้อพอดีนี่ เพื่อมันยุบกับพอดีคักนะ
การรับงานรับ
แม่นแม่นเมื่อหลายแล้วเนาะ
ท้ายเลย
อีสานบ้านนาครับพี่น้องเอ้ยนี่ ต้มเปรตปลาไหลครับ
ต้มเป็ด
สี่ห้าละ
โอ้เป็นตัวเลยแม่นี่ข้างหน้านี่พี่น้องเอ้ย
บ้าแม่ก็ดอกกระเดีย
มาด้วยครับมากินด้วยกันครับ
เป็ดปะ
อืม
โทษโทษละ ไปตัดใบหยางมาตัว
โอ้ตัดแล้วบ่วงตัดเอา
เรื่องตัดเอาแม่
ต้มเป็ดแบบนี้แหละโควิด นี่แหละ เวทอนามัยนี่ ยำเป๊ะ ให้คุณเราอย่าบอกมีเลี้ยว ชาติเนี่ยเขาล้อมเลยนาย เขียวปานปัจจะนี่เหนือ เออ เพิ่น
บรรยากาศความสุขอยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง
เออ
แกงอ้อมเขียดแกงอ้อมกบกับต้มเป็ดปลาไหลตำบักหุ่งครับ กินข้าวแรงสี่ห้าโมงแรงครับไอ้นี่
โอ้ขนาดเลยนี่
ผักขนาดผักขนาดแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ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  เหมือนกัน แล้วเขาเรื่องเจ้าก็ดีได้ต้มเอี้ยนเหรอ
แซ่บเออเออเออขมขมแซ่บแซ่บ
เอาไปพ่อซื้อหมดแม่นี่ นี่ ต้มเอียนนี่ข้างหน้านี่
ต้มเอ็นเตี้ยนจะหมดแดงมันเมื่อตอนนั้นแหละ
พอไหม วะ ก็ยังรุ่มหุ้น
พี่น้องเอ้ยข้างหน้านี่เป็นไงครับแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บอร่อย
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยหลาย
นัว ข้าง
นี่พี่น้องเอ้ย
บ่มีแต่เหล้าขาว
เราขาวข้าเสื้อเนาะ
บ่มีแล้วเพิ่นบ่เว้าหยัง บ่เกิดแหละนี่นะมาเห็นหยังเราเนี่ย
ต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย
เอาไปจักป้องจักแป้งเนี่ยใครแน่วะ
โอ้ยข้างหน้าพี่น้องต้มเป็ด
ไม่ได้เว้าหยัง
ซิมน่าจะคำหนึ่งนี่
นั่นว่าขาด ไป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 
แต่เก้าไม่เห็นต้องค่อยเปียก
คนผู้เฒ่าเจิมเจิมจีมจีม
โอ้เอามากินข้าวกินข้าวเด้อ
แซ่บส้มมดแดงข้างขนาด ตัดข้าวนะ
มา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 
กิน กินกิน
กรอบเลย
มื้อนี้เป็นยังวะ
มาเด้อมาเด้อกินกัน
แม่นวะคำคมมันวะ
อืม
สร้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้านมื้อนี้โอ้มือโซกมือลาบ
อืม อืมมาเด้อมาเด้อ
มือรับมือรวยเอามาเด้อมาเด้อกินข้าว
จับมือด้วยมือหั่งมือมี
มือหั่งมือมือมือนี้
เออ สวัสดีปีใหม่แล้ว
จ้างอย่างก็
สร้างเหยียบนา
บ่
พญาเหยียบบ้าน
ใครไม่มาข้ากินคนเดียวโว้ย
โชคไม่ลาบ เยื่อเด้อนะ
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เสียงห้า
แล้วโอ้ยอ่อม
ของเขียดใส่แมงตับเต่าครับ
ก็ไงว่าแหละโบ
ฝากอะไรบ้าง
ขมพระดังขมนะพอดีครับ
เฮ้ยแซ่บแม่อ่อมกบแซ่บ
เราแบ่งกันเนาะ นี่เนาะอืม
เออ
อ่านแล้วเราก็แบ่ง
ให้
อืม
ให้ในทบไปไปตัดอัน
โอ้บนไหนกล้องไหมเจ้าเอามาจ้องนี่
เจ้าของมูยูไปตัดอันพวกดอก
น้ำมันอยู่ใน
พี่น้องเอ้ย
เพเนาะ
พื้นเขานี่บ่
เราย่านมันสูง
น้ำ
น้ำต้ม
โอเคโอ้ยว่าไปตัดมันสูงว่ะ
อุ่นอยู่ มันเย็นไวพูดเนาะ
เนาะ
โอ้อันนี้คือขมคักแท้
อ่านั่นนั่นนั่น
คักที่ขมนี่สิ
ดีมือ
พี่น้องเอ้ย
ครับ
เนี่ยเจ้า
แปลว่า
สด
สุดยอด
ที่ขมนะฮะ
เต็มปาก
อยู่ไหน
บอกเลย
บัดสดจนสิหมดระบาดนี่เห็นหางเอี้ยนมาเนี่ยไม่ยังอันนี้แม่เขาวะ เอี้ยนเขาวะ
นะผมยังน้อยอยู่ไปโรงเรียนปหนึ่งปสองอยู่เนาะ
เรียนยังใครก็ค่อยแล้วยังน้อยเออจุดเชื่อให้ยังพ่อแม่ไปขายละเอาอยู่
มันเนี่ยยามนี่มันแซ่บนะ
แม่
เรื่อง
ยังน้อย
ฟังนะว่าให้ฟังฟัง ฟังไปอัน บ้านเมียมันอยู่คุณอาทางเชือกกว่า มันพูดนั่นน่ะ โอ้เพื่อน
เออไม่ได้ตับมันเหรอ
ฮะ รัตนบุรี
แดงชาวบ้านก็ตีวิทย์หนองคายเพิ่นในเมืองหนองคายเพิ่นเป็นเทศบาลเลย
เนี่ยเป็นอย่างนี้ว่าอ้างนะ
นะครับบรรยากาศยามแลงครับ
คนนครบามีพูน
ความสุขครับความแซ่บกินอยู่ปลายหน้าพี่น้องเอ้ย เขาหน้าปังร่างใหญ่และเป็นร่างเขียวนะนี่
อยู่ทั้งคู่
หนีโควิดมาอยู่หน้าครับ มากับครอบครัวกับอีพ่ออีแม่ไอ้ก็ขับเฮ็ดสู่กินครับ ต้มเป็ดปลาไหลพี่น้อง ห้าหกปีกินที่หนึ่งก็แซ่บอยู่เด้